สวัสดีครับสวัสดีครับตัวน้ยาวห่อาะตัวน่

น่หมอที่ยนี่เราบอกพี่ชัสาเทียน่าตณวเนี้ตอนรับตานี่น่ตากูให้ตาเม่นเจนี่กับชื่อมุอแา่หมอเอกุมาประกาศเชยนเช็แล้วชี่ยอทอประกาศยี่ชิสีเจ้าวานโจยผู้เข้าแข่งขันวัวยิงหน้าไม้หยอดตูเตาที่อียอนายอสศวินแสงท้าบ้านน้ำส้งม ရင်းရလာခိုင်ခုံချုံမောရုပ်ရှင်ရှောင်းကတော့ E yeah.